สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกางเกงยีนนะครับ เป็นตัวที่2นะครับ ที่จะมาแนะนำเป็น Super Black นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายหนังพรีเมียมนะครับ ป้ายหนังงานพรีเมียม ป้ายหนัง Red Tab นะครับ Tab R นะครับ ตัวนี้คือเห็นสีขาวๆเนี่ยไม่ใช่มันซีดนะครับ ก็คือเป็นออกโทนสีไม่ดำสนิทนะครับ Super Black แต่ไม่ได้ดำสนิทนะ อันนี้เนื่องจากไฟที่ผมส่องสว่างนะครับ มันอาจจะสว่างไปจนเกินไปนะครับทำให้สีของกางเกงนะครับ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าออกโทนขาวเลย เดี๋ยวดูสีจริงนะ อันนี้คือไฟอันเนี้ยตามเนี่ย สีจริงก็จะประมาณเนี่ยนะครับ สีกางเกงยีนนะ ครับเนี่ยนะครับ สีแบบโซนนี้เลยนะครับ อันนี้คือความใหม่ให้ดูที่ป้ายนะครับ ที่ผมคัดเข้ามาขายเห็นไหมเป็นป้ายหนังนะครับ ไม่ชำรุดผุพังฉีกขาดนะครับ เป็น Super Black นะครับ <laughs> Super Black เป็น Super Black นะครับเป็นสีดำอ่อนๆไม่ได้ดำสนิทนะครับ เป็นป้ายหนัง Red Tab นะครับ ตัวนี้นะครับ เอววัดจริงที่ 32 ความยาวทั้งตัว 38 ปลายขา 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูเนาะ สักครู่นะครับ นี่นะครับอุ้ย นะครับปลายขาก็ 7 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นงานแต่งนะครับ งานแต่ง ขาดแต่งเก่านะครับ แต่งเก่าแต่งงานวินเทจนะครับ แต่เป็นเนื้อหาผ้านี่คือใหม่นะครับ ดูตั้งแต่ป้ายเนาะ คือทำไมผมถึงไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ ลักษณะการดูผมก็จะดูว่ามันแต่ง อันนี้มันคือถ้ามันธรรมชาติของคนถ้าเป็นคือมันจะเป็นอาจจะเป็นข้างเดียวนะครับ มันจะไม่เป็นสองข้างนะครับ ถ้าผุพังฉีกขาดนะครับ อันนี้คือเขาแต่งมาทั้งขาเลยนะครับ ดูนะครับเห็นไหมที่เขาแต่งมาเห็นไหม แต่งขาดแต่งแนววินเทจนะครับ แต่งเก่าให้ดูเก่านะครับเห็นไหม นะครับ ตัวนี้แต่งเก่าเนาะอันนี้ผมจะให้ดูกระเป๋านะเห็นไหม กระเป๋าจะมีรอย นะครับ ตรงกระเป๋าเห็นไหมจะมีรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าแต่งเก่าแต่งงานวินเทจนะครับพวกนี้เห็นไหมมันจะขนปุยๆนะครับเหมือนผ้าขาดนะแท้จริงคือเขาแต่งมาจากโรงงานนะครับ เป็นซ้ายเป็นขวาเป็นหน้าเป็นหลังเป็นกระเป๋าทุกกระเป๋านะครับ เป็นรุ่น Middy straight นะครับ ก็คือเป็นรูปทรงขาตรงนะครับ เป็น Levi's พรีเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมพรีเมียมก็จะได้พวกป้ายหนังนะครับ Red Tab R นะครับ100ตัวก็จะมีแค่1ตัวนะครับ ตัวนี้ เอวจริงที่ 32 ความยาว 38 ปลายขา 7 นิ้วนะครับ <coughs> อันนี้เป็นกระดุมเดิมนะครับเป็นซิปเดิมนะครับซิปทองเหลืองเนาะ เสียงไอหน่อยนะครับเนื่องจากแบบ เจอฝุ่นละอองอะไรของกางเกงด้วยแหละนะ อันนี้เป็นพวกกระดุมเดิมเนาะของโรงงานนะตัวนี้เป็นซิปนะครับ ดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นประเทศที่ผลิตนะครับ อันนี้กล้องไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าเป็นกล้องเลนส์วายนะครับตัวนี้จะผมพยายามถ่ายมุมกว้างให้ดูเนาะ ถ้าไป อันนี้นะครับเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นผ้า cotton 100คือผ้าฝ้าย 100% 100% เห็นไหมครับไม่ใช่ส่วนผสมของผ้ายืดนะครับพวกนี้ ซื้อไปก็ใช้ยาวนานนะครับเกรดพรีเมียมนะครับพวกนี้ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพวกรหัสกระดุมนะครับ W28 นะครับ L29 นี่คือวัดจริงได้ที่32นะครับตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดหากใครที่อยากได้หรือมองหานะครับ ให้เอวต่ำลงไปนะครับต่ำจาก32นะครับ31 32ใส่ได้ครับพวกเนี้ย แต่ถ้า33คือแน่นครับถ้าไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดเนาะ ตัวนี้เรียกรหัสกระดุมนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะ เรียกรหัสกระดุมนะครับ ก็ของ Levi's ก็จะเป็นเลขชุดรหัสกระดุมนะครับก็ต้องมีทุกตัวนะครับป้ายเคก็ตรงกันนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าสีดำกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าสีดำนะครับตัวนี้รีวิวไปด้วยหาไปด้วยครับตอนนี้ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมเป็นกระเป๋าสีดำนะอันนี้ไม่ได้ย้อมนะครับอันนี้ย้อมดำจากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นป้ายหนังนะครับเห็นไหม ป้ายหนังใหม่มาก แต่งเก่าแต่งขาดในวินเทจนะครับ เดี๋ยวผมเอาทั้งตัวให้ดูนะครับ เป็น super black นะครับดูตะเข็บธรรมชาติครับ ใช่ไหม อันนี้แต่งขาดแต่งเก่าแต่งงานวิธีดูตะเข็บนะครับ ตะเข็บของขาเห็นไหมตะเข็บขึ้นธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมจะให้ดูเลยนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับตัวนี้นะ Middy straight นะครับช่วงขาตรงนะครับ ก็ไม่แตกต่างจาก original ยีนหรือ Luxury ยีนนะครับเป็นรูปทรงขาตรงนะครับ เดี๋ยวผมข้างหลังให้ดูเนาะ เป็น Super Black นะครับตัวนี้ ดูนะครับ ตะเข็บธรรมชาติครับป้ายขาเดิมโรงงานตรงเนี้ย ดูพวกตะเข็บกระเป๋านะครับแต่พวกนี้กระเป๋าขึ้นตะเข็บตามธรรมชาติเลยเห็นไหม มันเป็นป้ายหนังนะครับ